สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านสู่ เอส เจ็ดสิบสอง Academy นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการตีหัวไม้ยังไงให้ลูกโด่งนะครับ และหลายคนที่เข้ามาเรียนกับผมประสบปัญหาตีหัวไม้สามไม่โด่ง ตียังไงก็ไม่โด่ง Smash Factor ดี ลูกก็ไม่โด่ง เราจะมาดูกันนะครับว่าเพราะอะไร เดี๋ยวผมจะตีให้ทุกท่านดูก่อนนะครับ วิธีที่ผมจะทำจะเป็นวิธีการตีที่ทำให้ลูกโดนดี แต่ลูกก็ยังเลียดนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน อ่ะ เห็นไหมครับทุกท่าน โดนดีมาก แต่ว่าลูกเลียดนะครับ ดูจาก Smash Factor นะครับ โดนดีนะครับ หนึ่งจุดสี่แปด นี่คือเกือบเต็มแล้วนะครับ นี่คือหัวไม้ห้านะครับ ก็เราจะมาดูกันนะครับ ว่าทำไมลูกมันถึงเลียดนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดค่าอีกค่าหนึ่งขึ้นมาก่อน ค่าอีกค่าหนึ่งที่จะเปิดขึ้นมาก็คือค่า Dynamic Loft นะครับ Dynamic Loft อ่ะ โอเค ตอนนี้เรามี สอง ค่านะครับที่เราควรจะดู หนึ่ง Attack Angle นะครับ Attack Angle แล้วก็ Dynamic Loft นะครับ Dynamic Loft ก็คือ loft ของไม้ที่โดนลูกนั่นเองครับ หัวไม้ห้ามีองศา สิบเก้า องศานะครับ แต่ว่าเวลาโดนลูกลูกนี้ สิบเก้า องศากลายมาเป็น แปด องศานะครับ สิบเก้า องศาก็คือจินตนาการว่าประมาณนี้นะครับ แต่พอ Impact แล้วแปดปุ๊บปิดลูกก็เลยเลียดนะครับ ลูกก็เลยเลียดค่อนข้างเยอะนะครับ และมีตัวแปรหนึ่งที่ทำให้ลูกเลียดมากๆนะครับ ก็คือ angle of attack ครับ angle of attack นี้สำหรับหัวไม้เนี่ยไม่ควรจะชันขนาดนี้ ควรจะแค่สักประมาณลบสองอย่างมากนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นบวกก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นสำหรับ พี จี เอ Tour เนี่ยมันจะลบนะครับ มันจะลบประมาณหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมจะลองแก้ไขทั้งสองเลขดู Dynamic Loft ตัวนี้จะขึ้นมาสักประมาณ สิบสาม นะครับ สิบสี่ Attack Angle แทนที่จะลบแปดก็จะกลายเป็นลบสอง หรือว่าอาจจะกลายเป็นศูนย์ก็ได้นะครับ สิ่งที่เราจะเห็นก็คือ carry จะไกลขึ้นนะครับ แล้วก็ total ก็จะไกลขึ้นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลองดูอ่ะ นี่นะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็น Dynamic Loft เนี่ยกลายมาเป็น สิบห้า แล้ว ลูกโด่งขึ้นไหม ลูกโด่งขึ้นอยู่แล้วครับ ดูจากไฮนะครับ ตัวนี้ เจ็ดสิบสี่ นะครับ เจ็ดสิบสี่ ฟุต อีกอันนึง อีกอันนึงแค่ ยี่สิบห้า ฟุตนะครับ แล้วเรามาดู Attack Angle นะครับ จากอันแรกลบ เจ็ดจุดห้า ตอนนี้กลายมาเป็นลบ ศูนย์จุดแปด นะครับ ทำให้ Dynamic Loft เนี่ย ขึ้นมาเป็น สิบห้าจุดห้า นะครับ แต่ถ้าถามว่าเราสามารถทำให้ลูกโด่งกว่านี้ได้ไหม ทำได้ ด้วยการเอาลูกไว้เท้าซ้าย เอาลูกไว้เท้าซ้ายจะช่วยอะไร จะให้ช่วยให้เราเอาลูกตีลูกในมุมเสยมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่าตัวนี้จะทำให้บวกได้ไหม ค่อนข้างยาก แต่จะลองดู โอเค เนี่ย เนี่ยคือ perfect shot สำหรับหัวไม้นะครับ ถ้าคนตีแม่นจริงๆนะครับ หลังจากที่เราได้เห็นค่าพวกนี้แล้ว เราก็ได้รู้นะครับ ว่าวิธีการตีหัวไม้ที่ถูกต้อง คือการที่ทำให้ Dynamic Loft นั้นมากหรือว่าพอๆกับองศาของไม้ และ Attack Angle ก็ไม่ควรลบ สาม ขึ้นไปนะครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับทุกท่าน ลองเข้ามาที่นี่ดูได้นะครับ มีอะไรเดี๋ยวผมลองเช็คให้นะครับ แก้ไขได้ภายใน หนึ่งหรือ สอง ชั่วโมงแน่นอนนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่รับชม เราไปเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ